สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับล็อกแห่งฟอร์ดพระนครนะครับโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งนะครับถนนเกษตรนวมินทร์นะครับตรงตอม่อที่ เจ็ดสิบเอ็ดนะครับที่ใครก็ต้องพูดถึงนะครับเกษตรนวมินทร์เดี๋ยวนี้ผมพามาชมรถแต่ง สุดฮอตคันหนึ่งครับแต่งค่อนข้างเต็มเลยทีเดียวนะครับกับคันนี้ครับรถคันนี้นะครับจะเป็นรถรุ่น Wildtrak นะครับตัว หก speed นะครับราคาค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรครับ เดี๋ยวผมพามาดูกันว่าลูกค้าท่านนี้เขาแต่งอะไรไปบ้างคันนี้จะบอกเลยว่าใส่ Hamer ทุกจุดที่มันใส่ได้เลยนะก็คือเต็มคันทั้งระบบเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้เราแต่งอะไรไปบ้างเพื่อเป็นแนวทางในการแต่งสำหรับลูกค้าที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับในส่วนคันนี้นะครับก็จะมีสกู๊ป นะครับสกู๊ปทรงฟิตก่อนเลยนะครับเป็นม้าแดงนะครับด้านบนอันนี้ก็ติดเพิ่มความเป็นมิติให้กับตัวรถนะครับแล้วก็เพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถดู ตัวรถเนี่ยดูค่อนข้างที่จะบึกบึนเพิ่มขึ้นนะครับมาพร้อมกับในส่วนของกระจังหน้าครับเป็นกระจังหน้าทรง Raptor ครับอันนี้เราติดเพิ่มความสวยงามเข้าไปแล้วก็ตัดด้วยสีดำคลิปแดงนะลูกค้าเลือกเฉดสีได้นะครับแต่ลูกค้าท่านนี้เขาขอเป็นคลิปดำกับสีแดงนะครับให้มันตัดกับตัวสีดำของตัวรถนะครับพร้อมกับไฟ mini light สามจุดด้านบนครับอันนี้ก็จะส่องสว่างทั้งเวลากลางวันแล้วก็เวลากลางคืนนะครับทำให้ทัศนวิสัยนะครับชัดเจนนะครับ อ่ะเรามาดูด้านล่างครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุด Hamer นะครับกันชนหน้ารุ่น King Series นะครับสัญลักษณ์ของ Hamer ก็จะเป็นลักษณะตัว H ครับอ่านว่า Hamer นะไม่ใช่ Hammer Cross นะครับอ่านว่า Hamer นะอันนี้ผมไปที่โรงงานผลิตทำมาแล้วเขาแจ้งว่าให้อ่านว่า Hamer นะครับทุกชิ้นของส่วนของ Hamer เนี่ยจะมี คิว อาร์ Code นะครับเพื่อบอก เอ่อในส่วนของชื่อสินค้าน้ำหนักแล้วก็ในส่วนของการรับประกันในตัวของสินค้านะครับยังรองรับในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้าให้ถึง แปด จุดก็คือโรงงานมีตรงไหนเนี่ยเราก็จะมีรองรับให้พร้อมกับในส่วนของ ด้านล่างครับก็จะมีกันแคลงด้านหน้าเข้ามานะครับกันในส่วนของเวลาที่ลูกค้าไปลุยออฟโรดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะป้องกันในส่วนของตัวหม้อน้ำให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีห่วงโอเมก้าครับด้านหน้าสีแดงนะครับสองจุด ลูกค้าบางคนเนี่ยเขาชอบแบบมีห่วงที่มันแบบ เขย่าได้ก้องแก้งอันนั้นสามารถซื้อเพิ่มได้นะอันนี้ก็ต้องซื้อเพิ่มเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ไฟด้านข้างครับจะมีทั้งไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟเอ่อเป็น mini light เป็น แอล อี ดี นะก็คือเพิ่มความส่องสว่างในในเวลายามค่ำคืนให้ด้วยนะครับด้านข้างก็ใส่ฝาครอบไฟหน้าไฟหน้าเป็นแบบ C clamp นะครับตรงนี้เราก็ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วเป็นแบบ แอล อี ดี นะส่องสว่างค่อนข้างดีแล้วก็ส่องสว่างได้ไกลด้วยนะครับด้านข้างคิ้วล้อครับจะเป็นแบบตัวฟันเฟืองนะแต่ฟันเฟืองของเราเนี่ยอันนี้เราไม่ได้ทำสีดำด้านลูกค้าขอเป็นสีดำเงาให้มันเหมือนกับตัวรถนะครับเราก็ใส่จัดให้กับลูกค้าเลยตามที่ลูกค้าต้องการนะครับเราไปดูเซตในของช่วงล่างกันรถคันนี้นะครับ fitment นะครับจะเป็น ยกหน้า สอง หลัง สอง นะ คันนี้เราทำอะไรกันไปบ้างช่วงล่างเราใส่ปีกนกครับ เป็นตัวของโยง ใส่ทำไมทำไมต้องใส่นะครับ ปรับองศาครับทำให้ตัวยางเนี่ยครับปีกนกตัวเก่าเนี่ยมันจะไม่ได้องศา พอเราเปลี่ยนใหม่ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่กินเนื้อยางสำหรับรถคันไหนที่ยังไม่ได้ใส่นะครับเรายกประมาณ สอง นิ้วขึ้นมาเนี่ยหน้ายางมันจะกินไม่เท่ากันนะทำให้ยางเนี่ยค่อนข้างที่จะไปไวยังไงแนะนำก็คือเปลี่ยนดีกว่าครับไม่ว่าจะของยี่ห้ออะไรที่เขาทำมาตรงรุ่น เราใส่แบบนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวโช้คครับเราเปลี่ยนมาให้แล้วเป็นของ Profender นะรุ่น Queen Series นะตัวนี้มันจะคือปรับได้ถึง แปด ระดับนะก็คือเลข หนึ่ง ถึงเลข แปด ลูกค้าชอบนิ่มก็ปรับ ปรับเป็นเลข แปด นะครับ แปด เนี่ยนิ่มสุดนะครับแล้วก็เบอร์หนึ่งเนี่ยแข็งสุดนะถ้าลูกค้าชอบแบบไหนกลางๆก็คือเลขสี่นะครับก็ปรับกันเข้ามาได้นะครับ อ่ะ ด้านข้างกันครับเริ่มจากด้านบนนะอันนี้เราติดมาให้แล้วตัว Solar Roof Rack อันนี้เป็น rack หลังคาเป็นฐานนะเผื่อลูกค้าจะเดินทางไปต่างจังหวัดมีไฟด้านหน้าไปด้วยเป็น mini light ขนาด สามสิบ นิ้วนะครับเผื่อ ไปป่งไปป่ามืดอะไรอย่างเงี้ยมันจะส่องสว่างได้ประมาณ สามร้อยหกสิบ องศานะครับมีให้ทั้งหมดสี่ด้านเลยก็เพิ่มความสว่างเวลายามกลางค่ำกลางคืนนะครับ กันสาดติดมาให้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของฟิล์มติดมาให้แล้วถ้าชอบความเข้มแบบนี้ก็ติดสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ สติกเกอร์ก็ลูกค้าออกแบบมาเองนะครับ Raptor X นะครับแล้วก็เวลาใส่ยางใหญ่ๆเนี่ยครับแนะนำนี่ครับ แผ่นยางกันโคลนเวลาที่ลูกค้าวิ่งเร็วๆแล้วก็เกิดเจอโคลนเจอโคลนเจอหินอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้หินเนี่ยไม่ดีดโดนตัวรถแล้วก็ดีดสวนกับรถที่เขาตามหลังมาด้วยอันนี้ก็ใส่เพิ่มเข้ามาเป็นของชุด เอ อาร์ บี นะครับก็ติดเพิ่มเข้ามาได้ บันไดข้างครับรุ่น Shadow Series ครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ครับจะมีในส่วนของการลื่นนะครับ กระดาษทรายแบบตรงนี้ให้มาด้วยนะครับเวลาเปิดประตูครับมันก็จะมีตัวไฟครับส่องสว่างเนี่ยครับเป็นส่องไฟส่องสว่างให้กลางคืนด้วยเวลาเราจะขึ้นลงอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกจะได้มองเห็นได้อย่างชัดเจนเนาะ อ่ะมาดูด้านท้ายครับท้ายกระบะคันนี้ ชุดเหล็ก Hamer อีกแล้ว นะครับอันนี้เป็นรุ่น Warrior ครับ Warrior ก็คือจะเป็นชุดที่เป็น roll bar แบบเป็นตะแกรงแบบนี้นะแล้วก็จะมีตัวสัญลักษณ์ตัว Hamer แบบนี้เลยแล้วก็พร้อมไฟถอยหลังไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีมาให้ครบเลยเวลาส่องถอยตอนกลางคืนเนี่ยสว่างชัดเจนแน่นอนนะครับ มาพร้อมกับตัวแผงปิดสัมภาระฝาท้ายครับอันนี้จะเป็นของ Hamer เช่นเดียวกันครับเขาเรียกว่า Roller Lid ตัวนี้นะครับเป็นไฟฟ้านะ อันนี้ก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่กันแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้มันจะเป็นแบบไฟฟ้านะใช้ได้ทั้งรีโมทด้วยแล้วก็ตัวแอปพลิเคชันก็ใช้ได้หรือว่า แบตหรือว่าในส่วนของไม่ได้ใช้รีโมทเนี่ยมันจะมีตัวปุ่มเปิดด้านในนะครับเดี๋ยวให้โอที่ดู นี่คันนี้ ใส่โช้คผ่อนฝาท้าย มันจะไม่ลงตึงตังนะครับ มันจะลงแบบ soft ๆเลยเนี่ยปล่อยมาได้เลย นะครับ แล้วก็เวลายกเนี่ยคุณผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็ยกได้สบายเพราะว่าเรามีตัว tailgate ตรงนี้ครับ สามารถที่จะยกขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างเบาครับ แล้วก็ลงต่ำได้ด้วย อันนี้มีปุ่มเนี่ยครับ ตัวปุ่มตรงนี้เรากดค้างได้นะ มันก็จะปิดให้แบบ auto เลย ตัวนี้กันน้ำได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ อีก สามเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่มันกันไม่ได้เนี่ย กรณีที่ เอารถไปล้างอัดฉีด ไอ้น้ำตรงนั้นนะครับ มันอาจจะมีกระเซ็นเข้าไปบ้างได้ แต่ว่าพวกฝนน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย ฝนตกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือป้องกันได้ค่อนข้างดีนะ อันนี้โช้คลูกค้าเอากลับไปด้วยนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมปิดก่อน อ่ะ ด้านท้ายมีอะไรบ้างครับ ก็จะมีในส่วนของตัวฝาครอบฝาท้ายนะครับ เป็น FORD แบบรุ่นพี่ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ติดมาให้ด้วย แล้วก็ Acrylic Ranger นะครับ ก็ติดกันมาเลือกสีได้ สุดท้ายครับจะเป็นในส่วนของกันชนท้ายเป็นรุ่นของ Nova Series นะครับ เป็นของ Hamer เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับว่าสังเกตแล้วเนี่ย มันจะมี คิว อาร์ Code ทุกชิ้นเลย ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าห่วงโอเมก้าครับ สีแดงก็มีทั้งหมด สอง จุดนะครับ พร้อมไฟถอยหลัง แล้วก็เซ็นเซอร์ที่รองรับมาจากรถตัวรถมาให้อยู่แล้ว ตัวซับตรงนี้ก็คือเวลาลูกค้าอยากจะไปต่อพ่วงพวกปากนกแก้วหรือว่าหัวบอลเนี่ย ก็สามารถติดเพิ่มได้เลยนะ เขาทำออกแบบมาก็คือรองรับให้หมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันคร่าวๆนิดนึง Wildtrak มีอะไรบ้าง อ่ะภายในครับหลักๆจะเป็นเบาะหนังสีดำตัดกันด้ายสีส้มนะครับ หน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ พร้อมกับรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายนะครับ ด้านล่างจะมี Wireless Charger นะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ สิบ สปีดนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันในส่วนของเบรกไฟฟ้าก็มีให้ แล้วก็ฟังก์ชันการขับขี่นะครับ ลูกค้าสามารถกดเลือกได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นแบบหุ้มหนังนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Cruise Control นะครับ Cruise Control ก็มีปรับตั้งได้เลยตรงนี้ แล้วก็ปรับ เอ็ม ไอ ดี ก็คือฟังก์ชันในส่วนของตัวหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับ ตรงนี้ก็ปรับให้ได้เช่นเดียวกัน ที่รองแก้วก็มีมาให้แล้วนะครับ Push Start Smart Entry ไฟหน้าแบบออโต้นะครับ ปรับความสูงต่ำให้กับตัวรถนะครับ มีให้ครบเลยพร้อมกับเบาะปรับที่นั่งแบบ แปด ทิศทางนะครับ อันนี้ก็ให้มาครบนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง สี่ บานนะครับ กระจกบานข้างพับได้นะครับต่างๆ ด้านท้ายอีกนิดนึงครับ ด้านท้ายก็จะมีในส่วนของช่องแอร์หลังให้นะครับ แล้วก็ปลั๊กแบบไฟบ้านนะครับ รองรับไฟอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์นะครับ พร้อมกับ ยู เอส บี Type A กับ Type C นะครับ ก็เลือกตามความต้องการที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับที่ผมพามาชมในส่วนของตัว Wildtrak ขับ สอง หก สปีด ราคาค่าตัว หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาท แต่งแบบนี้ชอบแบบนี้แคปมาครับ คลิปที่เท่าไหร่นะครับ ให้ผมแนะนำแนวทางในการแต่งชอบแบบสไตล์ออฟโรดแบบนี้โทรมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หรือถ้าอยากไม่อยากโทรอยากจะให้แนะนำนะครับ คลิกลิงก์ add ไลน์กันเข้ามานะครับ ด้านล่างนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ